นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ หนึ่งพันสามสิบสาม กับชื่อตอนนักเดินทาง ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดกั้นการมองเห็น เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับได้ออกมาและพบกับตัวละครปริศนา บุคคลปริศนานี้นั้นก็ได้ท้าลู่โจนะครับทำการเดิมพัน ในการเดิมพันที่ยุติธรรมท้ายที่สุดแล้วจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพบกับความสูญเสียเสมอ แน่นอนว่าไม่ต้องพูดถึงการเดิมพันที่ไม่ยุติธรรมไม่มีทางเลยที่อีกฝ่ายจะเหลือรอดไปได้ แต่ถึงแบบนั้นลู่โจก็ยังต้องการแก่นแท้ออฟซิเดียนดูเหมือนว่าเจ้าของเสียงลึกลับนี้นั้นจะมี ดูเหมือนว่าเจ้าของเสียงลึกลับนี้นั้นนะครับจะรู้ความจริงเรื่องนี้ดี ลู่โจหันไปที่ต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่านก่อนที่จะถามในเมื่อเจ้าต้องการเดิมพันกับข้าอย่างน้อยเจ้าก็ควรออกมาพบหน้าข้า ข้านะไม่ชอบแสงแดด ใช่แล้วครับ สิ่งนี้ทำให้พระเอกของเราลู่โจนะครับได้ฟังดังนั้นนึกถึงใครบางคนเข้า ที่แท้ก็หลานซีเหอเจ้าแห่ง เจ้าหอคอยแห่งสภาหอคอยขาวเองสินะ หืมไม่เพียงแต่ท่านไม่ได้อ่อนแอ ดูเหมือนว่าท่านยังเฉลียวฉลาดอีกด้วยนะ หลังจากหยุดพูดไปชั่วครู่หลานซีเหอนะครับ ก็ตอบและถามกลับมาอีกครั้ง แล้วท่านยินดีที่จะเดิมพันกับข้าหรือเปล่าล่ะ ลู่โจตอบกลับ เย่เทียนซินเป็นกิจสิทธิ์ของข้า เจ้าคิดว่า เจ้าคิดว่าข้าจะใช้นางเดิมพันงั้นเหรอ หลานซีเหอตอบกลับไม่ต้องกังวลไป การเดิมพันนี้ก็แค่รูปแบบความบันเทิงรูปแบบหนึ่งก็เท่านั้น ข้ารู้ดีท่านกำลังตามหาแก่นแท้ออฟซิเดียน แต่ของล้ำค่าแบบนั้นมันหายากเกินกว่าที่จักจินตนาการได้ แต่ที่สภาหอคอยขาวก็พอมีแก่นแท้ออฟซิเดียนอยู่บ้าง ถ้าหากมันจะทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นได้ ข้ายินดีที่จะแลกเปลี่ยนแก่นแท้ออฟซิเดียนโดยตรงเพื่อแลกกับเย่เทียนซินโดยไม่จำเป็นต้องเดิมพัน และเนื่องจากท่านเป็นอาจารย์ของนางข้าจึงคิดว่ามันคงเป็นการดีกว่าถ้าหากข้าจะขออนุญาตจากท่านโดยตรง ลู่โจไม่ได้รีบร้อนที่จะตอบคำถามนะครับ เขาเลือกที่จะถามกลับอย่างสงสัยแทน เจ้าต้องการอะไรจากเย่เทียนซินกันแน่ จากที่ได้สัมผัสกลิ่นอายพลังของหลานซีเหอนะครับ หลานซีเหอจะต้องเป็นผู้ครอบครองพลังแห่งความว่างเปล่าไม่ผิดแน่ แล้วนางต้องการอะไรจากเย่เทียนซินอีกล่ะ บางทีหลานซีเหออาจจะรู้เรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าก็เป็นได้ หรือว่านางจะไม่พอใจกับพลังแห่งความว่างเปล่าที่ตัวเองได้ครอบครองกันนะ หลานซีเหอของเราก็ตอบกลับนะครับ ข้าชื่นชมนาง นางเพียบพร้อมไปด้วยพรสวรรค์ ลู่โจไม่เข้าใจเป้าหมายของหลานซีเหออยู่ดี เจ้าไม่ได้ตอบคำถามข้า ไม่ต้องกังวลไปข้ามิได้มีเจตนาร้ายกับนางหลานซีเหอตอบกลับอย่างแผ่วเบาลู่โจส่ายหัวเรื่องนี้เกี่ยวพันกับศิษย์ข้าไม่ว่าเจ้าจะมีเจตนาร้ายหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของเจ้าหลานซีเหอที่ได้ฟังแบบนั้นตอบกลับอย่างจริงจังถ้าหากข้าคิดร้ายจริงข้าจะเดินทางมาถึงที่นี่เดินทางมาหาท่านทำไมกันลู่โจพยักหน้านะครับมันก็มีเหตุมีผลหลานซีเหอพูดมีเหตุผลนะครับด้วยหลักด้วยฐานพลังการฝึกฝนที่หลานซีเหอมีการที่จะพลากเย่เทียนซินนะครับไปด้วยพลังนั้นไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนางสามารถทำได้เพียงแค่พลิกฝ่ามือและก็เพราะเหตุการณ์นี้เองจึงทำให้ลู่โจนึกย้อนไปเขานึกไปถึงคำเตือนที่ให้ระวังหอคอยทมิฬแม้ว่าชาวสภาหอคอยทมิฬจะไม่กล้าพอที่จะโจมตีตัวเขาโดยตรงแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่กล้าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนในที่สุดลู่โจก็พูดออกมาอย่างแผ่วเบา แปดสิบแก่นแท้ออฟซิเดียน และแล้วความเงียบก็ปกคลุมไปทั่วป่าแม้แต่สภาหอคอยขาวนะครับที่อูฟูก็ยังต้องทบทวนเรื่องนี้ให้ดีการจะส่งมอบแก่นแท้ออฟซิเดียนมากถึงแปดสิบชิ้นให้กับใครสักคนแม้จะเป็นหลานซีเหอก็ตามนะครับยังคงต้องไตร่ตรองให้ดีแปดสิบชิ้นนะครับโคตรเยอะเยอะมากกว่าที่สภาหอคอยดำมากกว่าที่พันธมิตรแห่งแสงมากกว่าที่ราชวงศ์ของดินแดนหยวนมัดรวมกันเสียอีกนะครับมันมาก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 แต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นของสำคัญที่สามารถใช้อัปเกรดอาวุธระดับจักรวาลหรือก็คืออาวุธระดับประสานนะครับให้ขึ้นสูงขึ้นไปอีกรอไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นอาวุธระดับไหนแล้วคงจะมีแต่อาวุธระดับกาแล็กซี่กระมัง หลังจากผ่านไปชั่วครู่หลานซีเหอก็ตอบกลับไม่แปลกที่มนุษย์จะมีความโลภแต่สำหรับเย่เทียนซินนับว่าคุ้มค่าแล้วข้าตกลงข้าจะมอบแก่นแท้ออฟซิเดียนทั้งแปดสิบชิ้นให้ลูโจนะครับต้องการแก่นแท้ออฟซิเดียนทั้งแปดสิบชิ้นเพราะตัวเขามีแก่นแท้ออฟซิเดียนอยู่กับตัวทั้งหมดยี่สิบหกชิ้นถึงแม้จะมีอีกสิบชิ้นอยู่กับราชาเฉินแต่การที่ตัวเขารวบรวมแก่นแท้ออฟซิเดียนให้ได้ถึงหนึ่งร้อยชิ้นได้ก็ยังเป็นเรื่องที่ดูเป็นไปได้ยากอยู่ดีหลานซีเอ๋อพูดต่อดีถือว่าท่านตกลงข้าจะมาพบท่านใหม่ในอีกห้าวันช้าก่อนข้าน่าเกลียดคนที่กลับคำมากที่สุด ลู่โจไม่คิดที่จะกลับคำนะครับข้าแนะนำข้าให้คำแนะนำอะไรกับเจ้าได้โปรดชี้แนะด้วยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของข้าการเดิมพันมีแต่จะทำให้เกิดความสูญเสียเสมอหลานซีเหอนะครับที่ได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> แล้วท่านแน่ใจหรือเปล่าล่ะว่าท่านจะไม่ได้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้น่ะหลานซีเหอไม่ได้ตอบโต้อะไรอีกนลู่โจสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังนะครับพริบตาเดียวหลานซีเหอก็วาหายวับไปมีเพียงพลังลมปราณที่เจือจางเหลืออยู่เพียงเท่านั้นลู่โจใช้พลังการรับกินนะครับเขาเลือกที่จะติดตามพลังงานไปทางภูเขา แต่หลังจากที่ปลดปล่อยสุดยอดเคล็ดวิชาแห่งการเคลื่อนย้ายไปหลายครั้งลู่โจนะครับย้ำนะครับลู่โจยังไม่อาจที่จะตามหลานซีเหอได้ทันนางโคตรเร็วท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้แต่เลือกสำรวจดินแดนตรงหน้าแทนลู่โจนะครับยืนนิ่งมองรอบตัวจนถึงตอนนี้กลิ่นอายทุกอย่างได้หายวับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วลู่โจได้แต่สับสนนะครับหลานซีเหอใช้วิธีการแบบไหนกันจึงสามารถปกปิดกลิ่นอายและหลบเลี่ยงนะครับจากพลังของคัมภีร์เทวาโลกได้อย่างที่เรารู้กันนะครับนี่คือพลังที่ จี เอ็ม นะครับพลังที่ผู้แต่งเรื่องนี้นะครับมอบให้กับลู่โจเพราะฉะนั้นมันเป็นพลังของพระเจ้าก็คงจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงการที่หลานซีเหอสามารถหลบเลี่ยง จาก พลังของคัมภีร์เทวาโลกได้เนี่ยมันสุดมันเป็นอะไรที่ยิ่งการันตีนะครับว่าหลานซีเหอเนี่ยแข็งแกร่งมากขนาดไหนลู่โจคิดแบบนั้นได้แต่ใช้พลังแห่งการฟังในเมื่อพลังแห่งกลิ่นอายไม่สามารถตรวจสอบได้เขาใช้พลังแห่งการฟังต่อเขาขยายขอบขาเขาขยายขอบเขตแล้วนะครับจากรัศมีหนึ่งไมล์ สามไมล์ห้าไมล์และแล้วนะครับมันไกลไปจนถึงสิบไมล์ก็ มันไกลมากๆนะครับมีเพียงเสียงของธรรมชาติและหมู่นกเท่านั้นที่พอจะได้ยินลู่โจไม่ได้ยินเสียงของหลานซีเอ๋ออีกนี่นางหายตัวได้งั้นเหรอลู่โจได้แต่ขมวดคิ้วและ นั่งชะงนนะครับด้วยความสงสัยหลานซีเหอระมัดระวังตัวกว่าที่คิดไว้ แม้แต่กลิ่นอายที่มีนางยังสามารถเก็บซ่อนเอาไว้ได้เป็นอย่างดีไม่นานลู่โจบินไปบนฟ้าเขาเลือกที่จะสำรวจแดนอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาแทนแต่ไม่ว่าพยายามสังเกตแค่ไหนเขาก็ไม่พบร่องรอยอะไรจากหลานซีเอ๋อลู่โจจึงตัดใจในที่สุดเขาเลือกที่จะกลับหมู่บ้านในทันทีภาพตัดมาที่โรงเตี๊ยมนะครับเมื่อลู่โจกลับมาถึงยู่เฉิงไห่เฉินซีรวมไปถึงเจ้าหงผู้ก็ได้รอตัวเขาอยู่ก่อนแล้วทุกคนรอคอยด้วยความเคารพเจ้าหงผู้ทำความเคารพเสร็จนะครับก็พูดเข้าเรื่องในทันทีเพื่อที่จะสร้างเส้นทางอักษรโบราณได้พวกเราจำเป็นต้องจารึกอักษรไว้ที่ปลายทางตอนนี้พวกเราทำได้เพียงแค่เปิดเส้นทางไปยังดินแดนดอกบัวแดงเท่านั้นพวกเราจะต้องหาใครสักคนจารึกอักษรโบราณไว้ที่ดินแดนทองคำเสียก่อนเมื่อทำแบบนั้นเราก็จะเปิดเส้นทางจากดินแดนดอกบัวทองคำได้ยู่เฉิงไห่พูดต่อข้าเกรงว่าเรื่องนั้นคงเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครในดินแดนดอกบัวทองคำที่สามารถจารึกอักษรโบราณได้มีเพียงเท่านั้นที่ทำได้เอ๋ไม่มีใครรู้วิธีเลยงั้นเหรอเจ้าหงฟูถามด้วยความสับสนถูกต้อง ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญอักษรโบราณในดินแดนดอกบัวแดงและดินแดนดอกบัวทองคำมีเพียงแค่เจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้นอยู่เฉิงไห่ตอบเอ๋มีแค่ข้างั้นเหรอเจ้าหงฟูได้ยินแบบนั้นก็ไม่มั่นใจเล็กน้อยนางใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับสถานศึกษาอักษรโบราณเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่รอบตัวนางจะเต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญอักษรโบราณไม่ว่าจะเป็นผู้สอนหรือผู้เรียนทุกคนต่างรู้จักมักจีคุ้นเคยกันดีนะครับกับตัวอักษรโบราณจงมั่นใจทุกคนในศาลาจินติงซานต่างก็มีจุดแข็งเป็นของตัวเองเฉินซีพูดพร้อมกับรอยยิ้ม หากเป็นแบบนั้นจริงข้านี่แหละจะเดินทางข้ามมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดข้าจะเดินทางกลับไปยังดินแดนดอกบัวทองคำเพื่อสร้างเส้นทางอักษรโบราณเองเจ้าหงผู้เสนอตัว ไม่จำเป็นลู่โจส่ายหัวก่อนจะพูดขึ้น พวกเราใช้เส้นทางอักษรโบราณที่สภาหอคอยทมิฬมีก่อนได้เจ้าหงผู้พูดไม่ออกเฉินซีและเฉิงไฮพยักหน้า ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็แยกย้ายครับ ค่ะ หลังจากทั้งสามคนจากไปลู่โจก็ได้ใช้พลังแห่งการมองเฝ้าสังเกตเย่เตียนซินเย่เตียนซินปลอดภัยดีนางมุ่งมั่นไปกับการฝึกฝนลู่โจที่เห็นแบบนั้นนะครับจึงใช้พลังเฝ้าสังเกตในฝากฝั่งของยู่ชางหลงแทนยู่ชางหลงกลับมาถึงจินจิงซานนะครับเขาปลอดภัยเช่นกันหลังจากนั้นไม่นานลู่โจก็หยุดใช้พลังแห่งการมองเขาเลือกที่จะฝึกฝนตัวเองต่อ ในขณะเดียวกันนะครับณสถานที่แห่งหนึ่งบนโลกล่าสถานที่อันเงียบสงบในซวนเจิงดินแดนที่เป็นสถานที่ตั้งของสภาหอคอยทมิฬทานต้วนพวกเราทำให้เฉินซีบาดเจ็บสาหัสกลับไปแล้วนอกจากนี้พวกเรายังส่งสายปลอมตัวเป็นชาวบ้านทั่วไปพวกเราสังเกตการรอบๆหมู่บ้านนั่นตลอดเวลาถ้า หากคาดการจากนิสัยของปีศาจเฒ่าลู่นั่น ถ้าหากสักคาดการจากนิสัยที่ปีศาจเฒ่าลู่โจมีเขาคงมาที่สภาหอคอยทมิฬในไม่ช้าเขาจะต้องมาเพื่อสะสางปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นแน่แท้ ต้วนซีอ่าต้วนซีหัวนะครับตามกลับเจ้าแน่ใจหรือว่าปีศาจเฒ่านั่นจะมา ข้าคิดว่าชายคนนั้นลังเลก่อนจะพูดอย่างมั่นใจข้าคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะมาคนของเราได้ตรวจสอบเรื่องของเขาเป็นอย่างดีในตอนที่เขาอยู่แดนดอกบัวแดงเขาไม่เคยพลาดที่จะแก้แค้นผู้ที่กล้ายั่วยุตัวเขามาก่อนปีศาจเฒ่านั้นทั้งใจแคบและอารมณ์ร้ายในดินแดนดอกบัวแดงก็มีคนมากมายที่เรียกเขาว่าปีศาจเฒ่าลู่โจเช่นเดียวกัน ลู่โจ จริงๆไม่ใช่ลู่โจนะครับมันเป็นปีศาจเฒ่าลู่นะครับแต่ มัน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  เอ่อรู้สึกดักลิ้นยังไงก็ไม่รู้นะครับปีศาจเฒ่าแซ่ลู่ปีศาจเฒ่าลู่ ปีศาจเฒ่าลู่โจอ่าปีศาจเฒ่าลู่ชื่อเสียงของเขาในดินแดนดอกบัวแดงเกินยิ่งกว่าซะที่ชื่อเสียงของตัวเขามีในดินแดนดอกบัวทองคำคนในดินแดนดอกบัวทองคำกลับเรียกเขาว่าปีศาจเฒ่าจีแต่เมื่อเวลาผ่านไปชื่อเสียงอันเลวร้ายของเขากลับดีขึ้นข้าคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกความแตกต่างในอดีตและปัจจุบันมันใหญ่หลวงโจรเกินไป ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อย ตอนที่ หนึ่งพันสามสิบสี่ นะครับ อี พี หน้าแกนแท้ออฟซิเดียนก็วันนี้จบไปแล้วนะครับกับตอนแรกของวันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี